พอเข้าไปปุ๊บเขาก็จะเริ่มพูดแล้วก็ให้เรากราบค่ะหลังจากกราบเสร็จจะมีคนถามเราว่าชื่อนามสกุลถูกต้องไหมให้ดูตรวจสอบดีๆ
อืมใช่ครับ แล้วเขาก็จะมีการเอารายชื่อของเราเหล่านี้ไปเผาเพื่อถอนชื่อจากบัญชียมโลกว่าเราได้มีการผ่านการรับธรรมะจากลัทธิศาสนานี้มาแล้วเมื่อเราตายไปแล้วเนี่ยเราจะไม่ได้เข้าสู่แดนนรกเราจะเอาที่เรียกว่าพาสปอร์ตสวรรค์เป็นหลักฐานว่าใช้ถอนบัญชีจากยมโลกแล้ว
หนูเห็นเพจเนี้ยค่ะคือเป็นเพจของทางมหาวิทยาลัยเราเห็นแล้วคือมันเขียนว่านักจิตอาสาแล้วก็อยากไปอยู่แล้วและทีนี้เราก็เลยถามว่าเออในโครงการนี้มันมีกิจกรรมยังไงบ้างเพราะว่าในรายละเอียดของโปสเตอร์ค่ะมันไม่ได้บอกขนาดนั้น
อืม
มันเป็นแบบค่ายจิตอาสาที่เราจะไปก็มีเพื่อนๆต่างสถาบันไปด้วยนะเราจะได้แบบทำนู่นทำนี่ซึ่งมันก็น่าสนใจหนูก็เลยสมัครไปแล้วก็ชวนเพื่อนๆไปด้วย
อืม การไปค่ายครั้งนี้เราเรามีค่าใช้จ่ายไหมเสียตังค์กันเท่าไหร่
ของส่วนตัวหนูล่าสุดคือสามร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
แก๊งที่ไปรอบนี้คือไปจังหวัดอะไรครับ
มุกดาหารค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยบรรยากาศตั้งแต่เดินทางพอไปถึงเนี่ยถึงตอนกี่โมงทำอะไรบ้าง
ในโปสการ์ดนะคะเขาเขียนว่าสองวันหนึ่งคืนแต่ทีเนี้ยเขาอะโทรมานัดบอกว่าเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันในวันศุกร์ที่สิบสอง
อืม ครับ
ตอนหนึ่งทุ่มครึ่งค่ะพอไปถึงมุกดาหารถึงประมาณเที่ยงคืนสิบนาทีตอนนั้นคือมันมืดมากๆมืดจนเราไม่รู้ว่าอันนี้คือสถานที่ไหน
โอ้ พอมาตอนเช้ากิจกรรมเป็นยังไงบ้างครับ
คือเขาก็จะให้ไปรวมตัวกันใช่ไหมคะแล้วก็จะมีอาจารย์ของเขามาพูดเกี่ยวกับศาสนาเขาค่ะที่เขาพูดเขาว่าเขาเป็นศาสนาพุทธแต่สิ่งที่เขาพูดอะค่ะมันเป็นเกี่ยวกับพวกจีนจีน
อือฮึ
พวกนี้ผมใช้คำให้เข้าใจง่ายๆครับเหมือนถูกส่งมาจากพระแม่องค์ธรรมเพื่อมาเผยแพร่ศาสนา
อ๋อ อ่ะโอเค
แล้วก็สุดท้ายแล้วทุกศาสดาเนี่ยจะกลับเข้าสู่พระแม่องค์ธรรม
ช่วงบ่ายคือเขาจะให้เข้ากิจกรรมฐาน
อืม
หนูไปกับเพื่อนประมาณหกเจ็ดคนเขาแยกทุกคนพอเข้าไปปุ๊บเขาจะแบ่งเป็นชายหญิงก่อนเขาจะให้พี่สตาฟเนี่ยทำตัวอย่างให้ดูก่อน
ทำยังไง
ก็คือเขาบอกอ่ะมืออย่างนี้แล้วก็เอาด้านนี้ค่ะมาภาษาอย่างนี้
โอเค ครับ
แล้วก็เอาไว้ตรงอกเขาก็จะเริ่มพูดแล้วก็ให้เรากราบ
แล้วกี่ครั้งจำได้ไหม
กลับไปเรื่อยๆครับเพราะว่าจำนวนเทพนี่มีเป็นร้อยก็
ใช่ค่ะ
แต่ละองค์เทพก็ตามลำดับศักดิ์
ค่ะหลังจากกราบเสร็จจะมีคนถามแล้วว่าชื่อนามสกุลถูกต้องไหมให้ดูตรวจสอ
อืม
ใช่ครับ
บดีๆ
ครับ
เราก็ถูกต้องค่ะทุกคนก็ถูกต้อง
แล้วเขาก็จะมีการเอารายชื่อของเราเหล่านี้ไปเผาเพื่อถอนชื่อจากบัญชียมโลกว่าเราได้มีการผ่านการรับธรรมะจากลัทธิศาสนานี้มาแล้วเมื่อเราตายไปแล้วเนี่ยเราจะไม่ได้เข้าสู่แดนนรกเราจะเอาที่เรียกว่าพาสปอร์ตสวรรค์เป็นหลักฐานว่าใช้ถอนบัญชีจากยมโลกแล้วครับ
หลังจากนั้นจิ้มหน้าผากเพื่อเปิดตาที่สามนี้คืออะไรอ่ะ
มีการเปิดโลกเข้าสู่แดนธรรมแล้วครับ
ใครเป็นคนจิ้มเรา
ก็คืออาจารย์นักถ่ายทอดเบิกธรรมที่เขาที่เขาเรียกอย่างนี้ครับ
อาจารย์ ใช่ค่ะ
ตอนโดนจิ้มเนี่ยรู้สึกไงบ้าง จิ้มที่หน้าผากอะ
ตกใจค่ะ
ตกใจครับว่าเขามาทำอะไร
ไม่ได้รู้สึกถึงอภินิหารหรอ
ไม่มีอะไรครับ
แล้วก็พอมาประมาณช่วงบ่ายๆอะค่ะเขาก็จะเหมือนเปิดคลิปอะไรให้ฟังนู่นนี่นั่นแบบ feel แบบสอนประมาณว่าให้แบบกินเจอย่างเงี้ย ถ้าสมมุติว่าเรากินเนื้อเราจะมีเขี้ยวก็คือแนบภาพสุนัขที่มีเขี้ยวอะค่ะแต่อีกภาพหนึ่งก็จะเป็นถ้าเป็นมนุษย์เนี่ยก็จะมีฟันที่กินผัก
ตอนที่เอไปกับเพื่อนๆเนี่ยตอนนั้นเนี่ยทั้งวันของวันแรกไม่ได้ทำกิจกรรมจิตอาสาอะไรๆเลย
ไม่มีใช่ไหม
เลยค่ะ
ไม่มีเลย
ใช่
มีแต่เข้าพิธีตามที่ตามฐานที่หนูพูดถูกถูกไหมครับ
วุ้นเส้นครับเล่าให้ฟังหน่อยวุ้นเส้นเนี่ยเคยไปเข้าค่ายนานหรือยัง
สองปีที่แล้วค่ะ
แล้วตอนนั้นที่เราเข้าค่ายเนี่ยเรารู้สึกว่ามันแปลกไหม
แปลกค่ะแต่ว่าตอนนั้นหนูกลัวมากหนูเชื่อทุกอย่างเลยหนูกลับบ้านมาหนูกินเจกับเขาเจ็ดวันค่ะแต่ตอนกลางคืนก็ออกจากบ้านไปหาเขาแบบไปทำกิจกรรมกับเขาจนถึงเที่ยงคืนค่อยกลับบ้าน
แล้วแล้วตอนนั้นนี่คือเราออกมาแล้วเราทำแบบนั้นนานเท่าไหร่
หนึ่งอาทิตย์ค่ะ
หนึ่งอาทิตย์แล้วหลังจากนั้นทำไมไม่ได้ไปต่อครับ
เพราะว่าหนูอยากกินหมูกระทะค่ะ แบบว่าจุดหมายปลายทางไม่เหมือนกันขอให้ อ่าเขาเรียกว่าอะไรแบบหาหาจุดหมายปลายทางไปของเราดีกว่า
อาจารย์รู้ไหมครับว่า มันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในสถานที่ปฏิบัติธรรมของอาจารย์ครับ
เออในเบื้องต้นเนาะคนที่จัดงานนี้ก็คือมาขอใช้สถานที่นะครับซึ่งเราก็มีเงื่อนไขว่าคนที่จะมาใช้สถานที่ที่นี่จะต้องกินเจเราห้ามนำอาหารมาประกอบอยู่ข้างในอาหารทางโลกนะครับ
ครับ
ครับ ทางผู้จัดก็ยอมรับแล้วก็มีกลุ่มแม่ครัวมาทำอาหารอยู่ที่นี่นะครับ
ครับ ซึ่งผู้จัดเนี่ยเขาได้บอกไหมครับว่าเขาเป็นใครมาจากไหนต้องการจะมาทำอะไรครับ
อ๋อรู้อยู่ครับก็คือแล้วเขาก็มีกลุ่มปฏิบัติธรรมของเขาซึ่งเป็นแนวทางปฏิบัติแบบเดียวกันกับที่ผมปฏิบัติอยู่
อาจารย์หยางมีพาสปอร์ตสวรรค์ไหมครับ
คำว่าพาสปอร์ตสวรรค์นี่ตัวคำนี้ผมสงสัยนะครับผมก็เลยวันนั้นมีผู้สื่อข่าวมาหลายที่เนาะผมก็เลยเอาบัตรเหลืองๆแบบนี้ให้ดูของผมมีแต่ว่าเราไม่ได้เรียกพาสปอร์ตสวรรค์ในส่วนของผมผมจะเรียกว่าบัตร บัตรคล้ายๆกับว่าเออเราได้ผ่านค่ายนี้แล้วก็จะมีบัตรแบบนี้ละให้นะครับ
ลัทธิเนี่ยไม่ได้ทำตัวแบบนี้มาใหม่ๆนะเขาทำตัวอย่างเงี้ยมานานแล้วแล้วลัทธิเนี่ยจริงๆเป็นลัทธิเก่าแก่ด้วยเขาเคยอยู่ในเมืองจีนในสมัยราชวงศ์ชิงพอมีการปฏิวัติราชวงศ์ชิงเขาก็ถูกอัปเปหิออกจากประเทศจีนคนคิดค้นชื่อมิสเตอร์หวัง มิสเตอร์หวังเนี่ยเขาเป็นคนวางหลักสูตรรากฐานอะไรของลัทธินี้มาเสร็จถ้าถามว่าลัทธินี้คืออะไรลัทธินี้พูดให้ง่ายๆคือเป็นพ่อทุกศาสนาครับทุกศาสนาล้วนมาจากเขาเป็นลัทธิที่ชอบขยำคำสอนตีความเข้าตัวเองอะเอาคำสอนของทุกศาสนาเป็นของตัวเองแล้วก็เพื่อจะได้แทรกซึมไปทั่วแต่ถามว่าไอ้พฤติการเนี่ยเขาไม่ใช่ว่าเพิ่งมีแบบนี้ส่วนใหญ่เขาจะมีอยู่สองโหมดโหมดแรกคือโหมดค่ายธรรมะหรือแม้กระทั่งมีการบีบบังคับพระเณรให้ไปรับธรรมะโดยบอกว่าอันเนี้ยสูงกว่าธรรมะของศาสนาพุทธแต่ไอ้โหมดที่สองจะแทรกซึมได้ทุกศาสนาคือคำว่าค่ายจิตอาสา แต่ปัญหาคือจิตอาสาไม่ตรงปกไงต้นไม้ก็ไม่ปลูกความดีก็ไม่ทำ
อืม ครับ
ถนนก็ไม่ไปขวาดแล้วไปทำอะไรกันนะแล้วมันจิตอาสายังไงอ่ะผมเถียงสุดใจขาดดิ้นเขาไม่ใช่พุทธ